ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับสู่งาน Christmas ที่ บ้านอธิษฐานเขาทองนะครับอำเภอพยุหคีรีนะครับ ที่เราได้มีโอกาสได้จัดในวันนี้เนาะ
พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ให้มีความสุขมากๆ
You a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We
ดูดู โอเค เราไปต่อ นั่น
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
พวกเราแสนชื่นชมยินดี พระคริสต์ได้มาเป็นทารกในร่างยาทั้งชีวาอุทิศเพื่อคนทั้งปวงแม้ไม่มีพระองค์โลกคงเศร้าสิ้นหวัง Christmas oh Christmas พวกเราแสนชื่นชมยินดี
มาเพื่อช่วยคนบาปโปรดทรงอภัยความบาปของฉัน โปรดมาเป็นผู้ช่วยและเป็นเพื่อนกัน
พระองค์เจ้าข้าขออำนวยพระพรค่ำคืนวันนี้ ทุกกิจกรรม ทุกรายการจะรับการอวยพระพรที่เป็นมาจากพระองค์ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ ผู้ปกครองพระเจ้า จะได้สัมผัสความรักของพระเจ้า
โอ้ Christmas รักใส่ใจ ถูกไหมครับ เอาไปเลย โอ้โห
We wish you a Merry Christmas. We wish you a
Were there. The time came for her to give birth.
เมื่อเขาทั้งสองยังอยู่ที่นั่น ก็ถึงเวลาที่มารีจะประสูติบุตร
And she gave birth to out in the field, keeping
กล่าวแก่เขาว่า อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลาย
ผมถูกต้องไหมครับ บ้านอาจารย์หงเนาะจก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 ใหม่ดิ
คือโครงการละสายตาจากโทรศัพท์คุณครูติ๋วก็หลังจากที่มาได้แล้วครูติ๋วก็ยังสอนอยู่ก็คือในช่วงของทุกวันเสาร์นะคะ สอนฟรีในภาคเช้าเราก็จะเรียนเกี่ยวกับวิชาการไทยคณิตอังกฤษ แต่ส่วนใหญ่จะวันเสาร์นี้จะเน้นที่ภาษาอังกฤษ
I know for the Bible tell me so. Never want to is belong. There are wish, but it is so. เยซูรักฉันรู้แน่ พระคัมภีร์มีสอนไว้แท้ แม้ตัวฉันนั้นอ่อนโยนแรง แต่พระคริสต์ทรงฤทธิ์เข้มแข็ง
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la.